นี่ครับมาอัปเดตให้ดูหน่อยดีกว่าสำหรับสปอร์ตไรเดอร์ อันนี้เป็นผลงาน 100%
เป็นแบบ 100% เลย
ตอนนี้กำลัง ไล่ประกอบอยู่เดี๋ยวถามน้าหน่อยนะครับเฮ้ยโหน้าไม่เห็นได้เลยน้าออกมาเห็นได้หน่อย
ว่าไงครับ
อันนี้กำลังไล่ประกอบใช่ไหม
ครับ
อันนี้ปากผูกกับมือเลย เคาะกับมือ อันนี้เคาะกับมือต้องประกอบเองครับ
ผูกเองทำเอง ไม่มีใคร
อันนี้ก็เป็นไงบ้างครับประกอบแล้วชื่นใจไหม
ใจอยู่ครับ
ชื่นใจใช่ไหม
<laughs>
สวยไหมครับ
สวยครับ
ไม่มองกล้องเลยส่วนใหญ่ช่างผมจะเขินไม่เป็นไร <laughs> คันนี้ครับเป็น body ที่บอกว่าเป็นผลงาน 100%
ครับ
ในห้องเครื่องเป็นไงบ้าง
ในห้องเครื่อง
นี่ผมได้เครื่องตัวใหม่
อันนี้กี่แรงม้า
กี่แรงม้า
<laughs> อันนี้ห้องเครื่องเห็นไหมเราเวลาประกอบไปแล้วเนี่ยพวกชิ้นส่วนใหม่ๆเนี่ยอย่างเช่นแผงหลังที่เราเคยบอกไป
ครับ
นะแผ่นกันร้อนด้านหลังเนี่ยมันก็จะสะอาดใหม่เลยชุดนี้บอกแล้วถ้าเวลาเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก
ใช่ ใช่
เราจะใส่ก่อนที่วาง body หรือวางเครื่องเลยนี่ครับใหม่ๆเลยแล้วก็อุปกรณ์
แต่ ถ้าเราได้รื้อแล้วเนี่ยเปลี่ยนแบบนี้มันง่าย
ใช่เปลี่ยนง่าย
ถึงบอกว่า ทำแบบ 100% เนี่ยมันจะได้รายละเอียดแบบนี้นะครับ
แล้วก็อุปกรณ์น็อตทุกตัวก็จะเป็นใหม่หมด
ไปดูด้านนู้นหน่อยครับ อ๋ออันนี้อยู่ในใต้ท้องใช่ไหม
อันนี้ใต้ท้องนี่แผ่นกันร้อนท่อ
เบิกใหม่มาให้ปะเนี่ย
อันนี้บิวใหม่
อ๋อ
ใช่ครับเบิกใหม่ยังไม่ใหม่ขนาดนี้เลย
โห แน่นอนจริง ไปดูส่วนของด้านในหน่อยดีกว่าครับ
ด้านใน
เห็นไหมช่างผมไม่จะเดินหนีแล้วเห็นไหมเวลาผมถ่ายช่างไม่จะเดินหนี
นี่เห็นไหม
ไม่เข้าใจ
รถสีออกพอฟ้าปุ๊บเจอมือเปิดดำสวยเลย นี่ก็ด้านในก็ประกอบแล้วประกอบพวกคอนโซลแล้ว
ครับ อ๋
ตู้แอร์พวกระบบตู้แอร์ก็ใหม่หมดแล้ว
อ
เห็นไหมเวลาสีก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งคันเลย
ครับ
มันก็จะได้รายละเอียดที่ค่อนข้างที่สวยงาม
อันนี้ผมว่าเดินหน้ามาประมาณสัก 60% แล้ว
ใช่ครับ
ในเรื่องทรงรถเรื่อง body เห็นไหมนี่เดี๋ยวให้ดูหน่อยครับในชุดข้างในคอนโซลเนี่ยก่อนที่เราประกอบเนี่ยเรามีการเปลี่ยนชุด
ตู้แอร์
ตู้แอร์
ใช่เปลี่ยนพวก
blower
ทุกอย่างที่มันอยู่ข้างในสำคัญเพราะว่าเราจะได้ตัดปัญหาเรื่อง
ใช่
การรื้อรอบสองแล้ว
นี่เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับ เป็นไงเลี้ยวไป
นี่
จะเลี้ยวไปไหน
ถามว่าเห็นไหมทำรถอะเริ่มต้นอะ 75,000 จริงแต่อะไรอะค่อนข้างเดินนะบอกไว้ก่อนเลยถ้าเราไม่เปลี่ยนอะเราอยากใส่ของเก่ากลับไปเหรอเราก็ไม่อยากจะรื้อรอบสองแล้ว
ครับ ใช่ ถูกต้อง
ใช่เพราะเราอยาก restore ก็คือการเปลี่ยนใหม่แหละการทำใหม่เปลี่ยนใหม่
ใช่ บางอย่างเราดูแล้วนะครับว่ามันยังพอใช้ได้แต่ส่วนใหญ่เจ้าของบอกว่า มันไม่ได้รื้อง่ายๆอ่ะ
คันนี้เห็นมีรอยแตกอยู่
ใช่
นี่รอยแตกตามขอบๆอยู่ก็เลยถามว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนได้ไหมได้แต่อีกหน่อยก็คงมันก็คงต้องมีการสั่นแล้ว
ใช่ อายุมันก็ต้องมีแล้วก็ข้อดีนะครับเราเก็บอะไหล่เก่า ให้ลูกค้าไปลกที่บ้านต่อ
ต้องครับ
<laughs> นะ ดูด้านหลังนี่ รถสปอร์ตไรเดอร์จะมีตู้แอร์ทั้งหมด 2 ตู้
ใช่
นะครับนี่เรามีการล้างตู้แอร์เก็บ blower พวกนี้เห็นไหม
เปลี่ยนใหม่
ให้ใหม่หมดเลยลมที่ออกมามันก็จะเป็นลมแบบหอมๆไม่มีฝุ่น
ใช่ ก็คือในช่องลมมันจะไม่มีฝุ่นเลยเพราะทำการล้างหมด
ใช่ครับ นี่แหละอันนี้มาให้ดูอัปเดตก่อนนะครับหลังจาก body เนี่ยเราจะทำพร้อมๆกับเชสซี
ใช่ครับ
ไหนไปโมเชสซีให้ฟังหน่อยว่า
โอ้โห
คันนี้เชสซีแบบ 100% เป็นยังไงมั่ง
โมไม่ไหวเลยแชสซีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่ามันตอนนี้เยอะมาก
นี่อย่าบอกนะว่าเชสซีอันนี้
แชสซีคันนี้เลย
โอ้โห
เอามาให้ดูเขาเรียกว่าก่อนทำบ้าง
ครับ
ปกติจะให้ดูตอนเวลาเสร็จแล้วความสวยงามแล้วเอามาดูเขาเรียกว่าความเดิมความที่เลอะของมันความที่ตามอายุมันว่ามันเป็นยังไงดีกว่า
ความยาก โอ้ย
เริ่มต้นจากแคสซีก่อน
อ่ะ
แคสซีเนี่ยก็คันนี้ถือว่าบอกเลยนะว่าแคสซีค่อนข้างที่จะเดิมบาง เข้าใจปะ
ครับ
เดิมบางคือเป็นแบบ step แบบว่าที่ไม่ได้หนามาก
ครับ
สามารถลอกสีได้ทั้งหมดเลย อุปกรณ์ค่อนข้างสวยคือเดิมจริงๆอ่ะไม่มีการดัดแปลงอะไรมา
อ๋อ
ค่อนข้างที่รถค่อนข้างสวย
เห็นแวบๆคันนี้เหมือนตอนมาใส่ชุดยกมาเนาะ
คันนี้ มีชุดยกด้วยชุดยกมีชุดยกด้วย
แต่ชุดยกไม่ได้มีการตัดเชสซีไม่มีการทำอะไรกับเชสซีเลย
ใช่นี่มีการแค่พับเข้าไปเฉยเอง
อ๋อนิดหน่อย
ใช่ครับนิดหน่อยสามารถกลับเดิมได้คันนี้
สามารถกลับเดิมได้
ก็เดี๋ยวเราจะบิ้วทั้งหมดเลยครับเนี่ยเราก็จะถอดมาหมดเลยทั้งเพลาหน้าเห็นไหมปีกนกด้านหน้าเนี่ย
ครับ
ถอดออกไปหมดเลย ถอดไปหนึ่งเลยคือปีกนกบนครับผมบอกแล้วว่าไถของไทเกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ
ครับ
มันจะเป็นมีบูทอยู่ด้านในแล้วตัวนี้มันจะ
อ๋อ
ควบคู่ไปกับ torsion bar ด้วย
อ๋อ
ตัวนี้ถ้าบูทปีกนกตัวนี้มันเสื่อมสภาพแล้วอะความนุ่มนวลก็จะหายไป แล้วก็เสียงก็จะดังอ๊อบแอปอ๊อบแอปตัวนี้จะเป็นปีกนกบูทด้านบนใช่ไหม
ครับ
มันก็บูทตัวนี้เวลาเสื่อมสภาพแล้วมันก็จะให้ตัวได้
อ๋อ
ตัวนี้มันจะอยู่ด้านบนมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนยากหน่อย เราก็ทำการเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนโหมดมันก็ได้สวยอะเนอะ
ใช่ครับ
ในอารมณ์แบบสวยๆใสๆอ่ะ
ถูกต้อง
ในส่วนช่วงล่างเนี่ยตอนนี้เรารื้อมาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทยอยถอดอีกทีแล้วกันนะ
ใช่หรือ
อ่ะมาดูเครื่องหน่อยที่รื้อแล้ว
เครื่องคันนี้ก็เป็น KZ เดี๋ยวเราก็จะรื้อเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะเห็นรอยเยิ้ม
ครับ
รอยเยิ้มรอบๆตัว
จริงๆเยิ้มเนี่ยมันมาจากอะไรครับ
มันก็อาจจะมาจากหนึ่งเลยพวกฝาวาล์วบ้างยางซีลโอลิงเสื่อมตามสภาพเดี๋ยวเราก็ต้องไล่อาจจะคันนี้ไล่เปลี่ยนอยู่แล้วแหละ
อ๋อ ครับ
ไล่เปลี่ยนตามทำตาม step เราก็คือคล้ายๆ overhaul รอบเครื่องไปเพราะรถขับมาถือว่าโอเคอยู่
ใช่เพราะว่าเราขับคันนี้เราขับมาเองจากอยุธยา
จากอยุธยานะ ใช่ครับเราก็มีการอาจจะมีการ
ขับมาแล้วก็เช็ค
restore รอบข้างคือเก็บรอบข้างทั้งหมด
ใช่
แล้วเก็บพวกสายยางน้ำทั้งหมดเลย
ท่อน้ำสายไฟอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วกันนะครับ
ใช่
ใน step แบบ 100% นะครับที่
มาให้ดูว่ารื้อประมาณนี้เป็นแบบนี้
ใช่ ที่เราได้อธิบายหลายๆอย่างไปบางคลิปก็จะมี stage หนึ่งนะครับบางคลิปก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งสำหรับผลงานแบบ 100%
ใช่ ใช่ครับ stage หนึ่งก็คือจะไม่ได้รื้อแบบนี้
ถูกต้อง
จะรื้อแค่ช่วงล่างออก
อ่ะเดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไปครับในสำหรับสปอร์ตไรเดอร์คันนี้ครับ
งงไหม ครับ
Yeah, no time for.